วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมเปี๊ยะนะคะไส้ถั่วไข่เค็ม ซึ่งเป็นสูตรที่ขายดีมากๆนะคะ ของขนมบ้านอาจารย์อ้อยนะคะ เราจะมาเริ่มจากการตวงแป้งกันก่อนนะคะ ซึ่งนะคะสูตรที่เราใช้ในการทำแป้งนะคะ หมักแป้งในวันนี้นะคะ เราได้ใส่ไว้ในใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการผสมแป้งในก่อนนะคะแป้งในนะคะตัวนี้นะคะเป็นแป้งสาลีนะคะ ซึ่งนะคะเราใช้ทั้งหมด สองร้อย กรัมนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะน้ำมันปาล์มนะคะโทษที แปดสิบ กรัมนะคะ เราจะเริ่มจากการร่อนแป้งก่อนเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะว่าในการตวงนะคะห้ามกะเด็ดขาดนะคะ ให้ใช้ วิธีนะคะ ให้ใช้วิธีชั่งนะคะ โดยเครื่องชั่งดิจิตอลนะคะ ซึ่งเครื่องชั่งดิจิตอลเองเนี่ย งบประมาณอยู่ประมาณสักสองร้อยกว่าบาทก็ใช้ได้แล้วนะคะ โอเคนะคะ อันนี้เราตวง เราร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำเป็นหลุมไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็นะคะใส่น้ำมัน ปาล์มลงไปนะคะ ใช้ไม้พายซิลิโคนนะคะตะล่อมให้เข้ากันนะคะ แค่นี้เองนะคะ เมื่อตะล่อมให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะซีลไว้นะคะ เราจะแรปไว้พักแป้งนะคะ สามสิบนาทีนะคะ โอเค แป้งในเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะมาเตรียมแป้งนอกนะคะ แป้งนอกสูตรนี้นะคะ ใช้ทั้งหมด สี่ร้อย กรัมด้วยกันนะคะ ร่อนแป้งนะคะ ผสมน้ำมันพืชนะคะ ไข่ ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็ผสมน้ำนะคะ แล้วก็เอ่อละลายน้ำตาลนะคะ ให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาเทลงตรงส่วนผสมนะคะ ตะล่อมแป้งให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราตะล่อมแป้งให้เข้ากันแล้วนะคะ ก็ยังดูเนื้อยังไม่เนียนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะมานวดนะคะ มานวดแป้งด้วยมือนะคะ วิธีการนวดแป้งนะคะ มีเทคนิคนิดนึงนะคะ เราจะใช้สันมือของเรานะคะ ในการนวดนะคะ กดลงไปเบาๆนะคะ กดลงไปเบาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็พับแป้งเข้ามานะคะ ม้วนเข้ามา แล้วก็กดนะคะ แล้วก็ม้วนเข้ามานะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะเนียนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งเรานะคะ ก็เนียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ แล้วก็ซีลไว้นะคะ พักแป้ง สามสิบ นาทีนะคะ การทำไส้ถั่วไข่เค็มนะคะ ก็คือถั่วทองนะคะ วันนี้เราจะใช้สูตรที่ถั่วเหลืองนะคะ ถั่วทองนะคะ เอ่อ ที่ยังไม่นึ่งนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ตัวนี้เราไปนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในขณะที่ เอ่อ ถั่วนะคะ ยังร้อนๆอยู่ เราก็จะใช้นะคะ ช้อนบดบดบี้บี้แบบนี้นะคะ เขาก็จะละเอียดนิดนึงนะคะ เสร็จนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเตรียมนะคะ ที่เราเตรียมไว้ก็คือน้ำตาลนะคะ เทลงไปนะคะ น้ำมันพืชนะคะ สูตรอยู่ใต้คลิปนะคะ อ่า อันนี้นะคะ กะทิอบควันเทียนนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ทีนี้นะคะ เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำไปปั่นนะคะ เราจะปั่นกันนะคะ ปั่นทีละน้อยก็พอนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องพังนะคะ หลังจากที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมากวนในกระทะเทฟลอนนะคะ กวนจนแห้งนะคะ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วเราก็จะไปอบควันเทียนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็กวนถั่วนะคะ ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แห้งสวยงามนะคะ แบบนี้เลยเนาะ ก็พอแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากที่ถั่วทองนะคะ เรากวนเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาอบควันเทียนกันนะคะ ซึ่งควันเทียนนะคะ เราจะจุดนะคะ จนไฟนะคะ ไหม้ในส่วนของเนื้อเทียนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะอบกันนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปั้นไส้นะคะ เราก็จะเตรียมในส่วนของไข่แดงเค็มกันก่อนนะคะ ซึ่งไข่แดงเค็มนะคะ เราจะ หั่นให้ได้ทั้งหมดแปดชิ้นนะคะ ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งนะคะ จะได้ทั้งหมดนะคะ หนึ่งฟองนะคะ เท่ากับ แปดชิ้นด้วยกันนะคะ หลังจากที่เรานะคะ อุ่นในส่วนของไข่แดงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สุกพอดีเลยนะคะ นะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปั้นไส้นะคะ เราจะปั้นไส้เป็นเอ่อทั้งหมดเนี่ยก้อนละยี่สิบห้ากรัมนะคะ ก็ชั่งไปเลยค่ะ อ่ะยี่สิบหกไม่เป็นไรนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอ่อปั้นทีละก้อนนะคะ แล้วก็ใส่ไข่เค็มตรงกลางนะคะ อ่านะคะ ปั้นจนเสร็จนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราปั้นไส้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แป้งเราก็เนียนนะคะ นี่ก็คือแป้งนอกนะคะ และแป้งในนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปกันนะคะ เริ่มจากแป้งนอกนะคะ เราจะแบ่งแป้งนอกนะคะ เป็นก้อนละสี่สิบแปดกรัมนะคะ สี่สิบแปดกรัมนะคะ แล้วก็ แป้งในนะคะ แป้งในก้อนละนะคะ ก้อนละสิบเจ็ดกรัมนะคะ สูตรนี้นะคะ เราจะได้ทั้งหมด สี่สิบแปด ลูกด้วยกันนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อทำการประกอบร่างกันนะคะ ก็คือนะคะ แบ่งแป้งนอกออกแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาแป้งในมานะคะ แล้วก็ห่อ นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็แบ่งแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราห่อแป้งนอกนะคะ ไว้นะคะเอ่อแป้งนอกกับแป้งในที่เราห่อกันเรียบร้อยนะคะ เราก็จะวางเรียงเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการพักแป้งไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เหมือนเขาเซตตัวเนาะ ดูเนียนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคลึงแป้งกันนะคะ คลึงแป้งก็กดลงตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็คลึงนะคะ สูตรนี้นะคะ แป้งจะเอ่อเนียนนุ่มนะคะ คลึงเสร็จเราก็ม้วนนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ แป้งเอ่อเนื้อสังเกตดูว่าเนื้อแป้งจะนุ่มมากนะคะ เนียนเนียนเนียนมากเลยนะคะ ไม่มีแตกเลยนะคะ ม้วนนะคะ ม้วนขึ้นไปแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะ ทำการแบ่งแป้งนะคะ แบ่งแป้งทั้งหมดนะคะ เป็นสาม ชิ้นด้วยกันนะคะ โอเค แป้งแบบนี้นะคะ เป็นไงคะ เนื้อเนียนสวยนะคะ เนียนสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะห่อไส้นะคะ ก็คลึงนะคะ ไม่ต้องคลึงกว้างมากนะคะ คลึงเป็นวงกลม เอาแค่พอห่อไส้ได้นะคะ อ่าโอเค ห่อไส้นะคะ จับจีบแบบนี้นะคะแล้วก็ ตรงก้นนะคะตรงก้นแป้งเนี่ยตรงก้อนตรงก้นตรงนี้นะคะติดแบบนี้อ่าโอเค จัดทรงนิดหนึ่งนะคะ เสร็จหมดแล้วเรียบร้อยนะคะเอ่อเราก็จะทำการวอร์มเตาก่อนนะคะเพื่อที่จะนำเปี๊ยะเข้าอบนะคะซึ่งนะคะวอร์มเตาเนี่ยเราจะต้องวอร์มสิบนาทีก่อนที่จะนำขนมเข้าไปอบนะคะเอ่อตอนนี้อาจารย์ใช้ไฟนะคะเป็นไฟบนล่างนะคะแล้วก็เอ่อเปิดพัดลมด้วยนะคะแล้วก็นะคะใช้ไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะคะ เอ่อตอนนี้เรารอเตาอยู่นะคะยังไม่ถึงสิบนาทีเนาะเราก็จะมาเตรียมในส่วนของไข่แดงไว้ทาหน้าขนมก่อนนะคะ การเตรียมไข่แดงนะคะเราก็จะเอาไข่ขาวนะคะทิ้งไปหมดเลยนะคะใช้แต่ไข่แดงเนาะแล้วก็ผสมน้ำนิดนึงนะคะ บางสูตรเขาจะใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะแต่สูตรนี้ใช้เป็น เอ่อน้ำเปล่านะคะ ถ้าไข่เราแดงดีเราไม่ต้องผสมสีนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอผสม สีเหลืองไข่นิดนึงนะคะ ยังข้นอยู่นะคะเดี๋ยวเติมน้ำอีกนิดหนึ่ง อ่าโอเคเรียบร้อยนะคะตอนนี้นะคะเตาก็ได้สิบนาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำขนมนะคะเข้ามาอบนะคะ เราจะตั้งเวลาที่ยี่สิบนาทีนะคะ ค่ะเราจะนำขนมเข้ามาอบนะคะเราจะตั้งเวลาไว้ยี่สิบนาที แล้วก็โรยงานะคะ ทำจนเสร็จหมดนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวยงามมากนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็นำขนมนะคะมาวางในหม้อพร้อมที่จะอบควันเทียนนะคะดูลักษณะการวางนะคะเราจะสับวางแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนำควันเทียนอ่ะนำเทียนนะคะมาอบควันเทียนขนมนะคะ อ่า ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้นะคะ